สวัสดีครับผมนายนนทวัฒน์วรรณานะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่คือครับสำหรับกิจกรรมทำโคมล้านนาของผู้สูงอายุ กลุ่มสตรีแม่บ้านเทศบาลตำบลแม่คือเริ่มมาจากเราหางานหาอาชีพเสริมนะครับให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เล็งเห็นเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมที่มันเลือนหายจากชุมชนความสำคัญของการทำโคมอยากจะส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตลอดจนถึงผู้ที่สนใจที่เป็นร้านค้าพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ทั่วไปทั่วประเทศครับส่งขายโปรโมททาง ช่องทางออนไลน์ต่างๆทุกช่องทางครับสำหรับการต่อยอดประเพณีและวัฒนธรรมให้กับสังคมนะครับยุคสมัยนี้ประเพณีและวัฒนธรรมค่อนข้างจะเลือนหายพยายามส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เข้ามาต่อยอดเข้ามาเรียนรู้กับผู้สูงอายุกับกลุ่มสตรีแม่บ้านที่ทำโคมล้านนาของเรานะครับความรู้ที่ทำเป็นจะติดตัวไปตลอดนะครับจะเป็นความทรงจำดีๆของเด็กๆจนถึงผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดขยายส่งเสริมทุกแผนกทุกสาขาของกิจกรรมพื้นบ้านครับ
ชื่อกีรติพัฒน์ชัยมิตรครับอยู่ในส่วนของผู้จัดการแผนกการตลาดครับบริษัท โตโยต้าริช จำกัด แนวคิดในการทำ เอส ไอ เอ็ม ของบริษัท โตโยต้าริช นะครับก็คือการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนครับโดยทุกส่วนครับจะต้องทำงานร่วมกัน ตั้งแต่การวางแผนการลงมือทำและก็การวัดผล นะครับหลังเสร็จกิจกรรมครับผม ชุมชนที่ โตโยต้าริช คัดเลือกนะครับหนึ่งก็จะเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งนะครับสองมีหน่วยงานราชการเทศบาลนะครับที่ให้ความร่วมมือดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ สามนะครับชุมชนที่มีผู้สูงอายุมีฝีมือและมีทักษะดูแลเรื่องวัฒนธรรมและก็งานฝีมือครับผมสาเหตุที่เราเลือกชุมชนนี้นะครับเพราะว่าเราได้มองเห็นนะครับว่าศักยภาพของผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยสูงและก็ยังเป็นชุมชนมีฝีมือในเรื่องของงานหัตถกรรมที่ส่งต่อไปยังแหล่งผลิตชิ้นงานต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ สิ่งที่เราได้ทำร่วมกันนะครับตั้งแต่ทำโครงการมาก็คือเริ่มตั้งแต่การวางแผนร่วมกับหน่วยงานรวมถึงการฝึกอบรมการแนะนำการทำโคมให้เป็นอาชีพและก็สุดท้ายเนี่ยการวัดผลร่วมกันนะครับเพื่อพัฒนาต่อให้มีความยั่งยืนแล้วก็ขยายสู่ความเป็นอาชีพในอนาคตครับผม ผลลัพธ์ในครั้งนี้สิ่งที่มองเห็นก็คือว่าสามารถนะครับจัดตั้งเป็นกลุ่มเล็กๆที่ให้ทั้งการเรียนรู้สามารถทำเป็นแหล่งอาชีพเสริมสำหรับชุมชนได้ครับผมแผนขั้นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับสิ่งที่เราคิดไว้เพิ่มเติมนะครับก็คือว่าพยายามจะหาสิ่งที่ยังมีอยู่ในชุมชนที่สามารถจะนำมาพัฒนาต่อได้เพื่อต่อยอดการเป็นกลุ่มอาชีพที่ใหญ่ขึ้นครับ